หลายๆคนก็ตั้งคำถามขึ้นมานะครับคุณนพรัตน์ก็คือหากว่า
ครับ
รองประธานาธิบดีคามาลา แฮร์ริสเนี่ยชนะเลือกตั้งได้เป็นประธานาธิบดีนโยบายต่างๆในทุกๆด้านเนี่ยนะฮะจะแปลกแตกต่างไปจากรัฐบาลชุดปัจจุบันของประธานาธิบดีโจไบเดนหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งเรื่องนี้นะฮะก็มีรายงานจากผู้สื่อข่าวอเล็กซ์
อืม ครับ
เจลเลอร์ของ VOA มาเสนอนะครับคำถาม
ครับ
หลายๆประเด็นนะฮะเราเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อนก็คือนโยบายผู้อพยพ
อืม
ไบเดนกับคามาลา แฮร์ริสจะแตกต่างกันอย่างไร
ของไบเดนก็ต้องย้อนไกลก่อนนะครับคุณทรงพจน์เพราะว่าสมัยที่ทางไบเดนเป็นวุฒิสมาชิกเนี่ยเคยสนับสนุนนโยบายจำกัดจำนวนผู้อพยพเข้าประเทศผ่านกฎหมายต่างๆ
ครับ
เช่น Immigration Reform and Control Act ปี 1986 แล้วคัดค้านนโยบาย Sanctuary City หรือแปลเป็นไทยว่าเมืองที่เป็นที่พึ่งที่ให้ผู้ที่เข้าประเทศโดยผิดกฎหมายไม่ต้อง ถูกนำตัวเลขไปรายงานรัฐบาลกลางรับรู้ แต่พอ 2020 ได้มาเป็นประธานาธิบดีแล้วไบเดนเนี่ย
ครับ
ก็คัดค้านช่วงหาเสียงแล้วกันฮะคัดค้านความพยายามของอดีตประธานาธิบดี โดนัลด์ทรัมป์ที่จะลดงบประมาณรัฐบาลกลางเพื่อสนับสนุนแผนงาน Sanctuary Cities นี้ แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับนโยบายแยกพ่อแม่ของผู้ที่เข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายคุมขังกันนะครับ พอมาเป็นประธานาธิบดีแล้วก็มาเปิดทางสนับสนุนการรับขอสัญชาติอเมริกันสำหรับผู้ที่เดินทางเข้าประเทศโดยผิดกฎหมายในบางประเภท แล้วก็รับรองมาตรการจำกัดสิทธิการยื่นขอสถานะผู้ลี้ภัยด้วย แต่ส่วนของแฮร์ริสเนี่ยตอนที่เป็นอัยการซานฟรานซิสโกเนี่ยสนับสนุนนโยบายเปิดทางให้ผู้อพยพเข้ามาพึ่งพิงก็คือ Sanctuary Cities อยู่แล้ว พอเป็นวุฒิสมาชิก เธอก็ต้านนโยบายแยกคุมขังสมาชิกในครอบครัวผู้อพยพผิดกฎหมาย แล้วคัดค้านการคุมขังผู้อพยพหญิงที่ตั้งครรภ์โดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และก็สัญชาติของสหรัฐ ทั้งที่มีการผลักดันผ่านกฎหมายที่มีผลครอบคลุมวงกว้าง เปิดทางให้ผู้เข้าประเทศโดยผิดกฎหมายตั้งแต่วัยเยาว์สามารถขอรับสารภาพผู้มีถิ่นที่อยู่ถาวรในสหรัฐได้ด้วยก็แปลว่าของ ทางแฮร์ริสเนี่ยค่อนข้างจะตรงไปตรงมาคือค่อนข้างจะเปิดกว้างกว่าครับ
ครับก็คือเป็นการขยายผลมาจากนโยบายของไบเดนอีกทีนะฮะ
อืม อืม
คราวนี้มีนโยบายทางด้านการศึกษาซึ่งก็น่าจะพูดถึงกับนโยบายของเรื่องของการประกันสุขภาพด้วย
ใช่ครับ เรื่องการศึกษานะครับของไบเดนเนี่ยเขาบอกมีการมุ่งเน้นเฉพาะเจาะจงในบางเรื่อง เช่น นโยบายทำให้การเข้าศึกษาในวิทยาลัยชุมชนหรือว่า Community College ของสหรัฐเนี่ยไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย หรือเพิ่มทุนภายใต้โครงการ Pell Grants แล้วก็มีการพยายามผลักดัน ยกหนี้เงินกู้การศึกษาระดับอุดมศึกษามูลค่าถึง 20,000 ดอลลาร์ต่อหัวนะครับ
ครับ
โดยเป็นเงินทั้งหมดมา 40 ล้านดอลลาร์ แต่ว่าสุดท้ายก็ถูกศาลสูงปัดตกไป
อืม
แต่แฮร์ริสเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะกว้างกว่าในการหาเสียงเลือกตั้งปี 2020 เสนอการยกหนี้
2020,
แบบจำกัดนะฮะ
it was young voters who turned out in record numbers
ให้กับ นักศึกษาเฉพาะกลุ่ม ก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอ สนับสนุนแผน
and elected Joe Biden President of the United States
ของวุฒิสมาชิกเบอร์นีแซนเดอร์สที่ แนะให้ ยกเลิกการเก็บ
and me, the first woman elected Vice President of the United States.
ค่าเล่าเรียน สำหรับนักศึกษาในวิทยาลัยชุมชน แล้วก็ นักศึกษาที่เข้า
Because young voters showed up,
ศึกษาในหลักสูตร 4 ปีของมหาวิทยาลัยรัฐ
we have made so much progress, historic progress,
แล้วก็ผู้ที่มีรายได้รวมของครอบครัวไม่ถึง ปีละ 125,000 5,000 ดอลลาร์นะครับ
on everything from gun Prevention to taking
ก็คือเป็น
ครับ
on climate threats.
นโยบายที่ เห็นด้วยแต่ว่ามีขีดกว้างที่
And this November, we will win again.
จำกัดแล้วก็ดูชัดเจนดีครับ ในส่วนของ
ครับ
And we need your support.
สุขภาพนั้นก่อนที่ไบเดนจะขึ้นมา
In this election,
ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีก็ มีการคัดค้านบางส่วนเช่นกฎหมายชื่อ Medicare for All Act ของสหรัฐนะครับ แต่ว่าสนับสนุนการขยายการครอบคลุมนโยบายกฎหมาย Affordable Care Act ที่ผ่านออกมาในสมัยประธานาธิบดีบารักโอบามาแล้วก็พยายามลดค่าใช้จ่ายเรื่องยาที่แพทย์จ่ายให้กับคนไข้ แล้วก็ลดเกณฑ์ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์รับสวัสดิการ Medicare จาก 65 ปีเป็น 60 ปีนะครับในส่วนของแฮร์ริสเนี่ยตั้งแต่สมัยเป็นวุฒิสมาชิกแล้ว ก็สนับสนุนกฎหมาย Medicare for All Act นะครับ โดยพยายามผลักดันให้มีการให้ทางรัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ให้บริการประกันบ้างด้วย
อืม ครับ
ในการหาเสียงปี 2020 เนี่ยก็มีการเสนอเนื้อหากลางๆของกฎหมายนี้ ที่หวังว่าจะใช้งานได้ในช่วง 10 ปี แล้วก็แนะนำให้ประชาชน
Kamala Harris is at this event, and I've known her for decades.
สามารถลองไป ซื้อหาประกันของเอกชนบ้างด้วยครับ
ครับก็ดูเหมือนนโยบายที่แฮร์ริสอาจจะนำมาใช้เนี่ยก็อาจจะมีความครอบคลุม
อืม
กลุ่มบุคคลต่างๆมากกว่าทั้งในเรื่องของการศึกษาแล้วก็เรื่องของระบบประกันสุขภาพนะครับ
ครับ ใช่อืม
ไปอีกที่เรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่มีการโต้เถียงกันมากถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่จะกลายเป็นประเด็นใหญ่ของการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือสิทธิในการทำแท้งนะครับ
อืม ครับ อืม อืม
ไบเดนเป็นอย่างไรและแฮร์ริสเป็นอย่างไร
สมัยที่ไบเดนเป็นวุฒิสมาชิกนะครับ เคยสนับสนุนการจำกัดสิทธิการทำแท้งครับ แต่พอในช่วงหลายปีก่อนหน้านี้ก็เริ่มกลับมาเป็นผู้สนับสนุนสิทธิ์มากกว่า โดยเฉพาะหลังจากศาลสูงสหรัฐ มีคำพิพากษากลับคำตัดสิน Roe v. Wade ว่าด้วยสิทธิการทำแท้งไป ไบเดนก็มีการมาเรียกร้องให้มีการผ่านกฎหมายรัฐบาลกลางเพื่อกลับคำสั่งของศาลในคราวนั้นอีกทีนะครับ
ครับ
ในส่วนของรองประธานาธิบดีสหรัฐแฮร์ริสเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ ได้คะแนนนิยม 100% จากกลุ่มเคลื่อนไหวด้านสิทธิการทำแท้งของสหรัฐ และในการหาเสียงเมื่อ 4 ปีก่อน ก็เคยพยายามเสนอกฎเกณฑ์ใหม่ๆเกี่ยวกับการทำแท้ง ที่บอกว่าถ้ารัฐบาลระดับรัฐออกกฎหมายอะไรมาที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ต้องขอความเห็นจากรัฐบาลกลางก่อนเพื่อใช้งานได้เพราะนั้นคือหนุนมากกว่าเยอะเลยครับชัดเจนนะต้น
ครับก็ถ้าคามาลาแฮร์ริสชนะจริงๆเรื่องประเด็นการทำแท้งนี่น่าจะเป็นประเด็นที่โต้เถียงกันอย่างแหลมคมเลยนะ
อืมครับ
ในรัฐสภา
ครับ
ประเด็นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องของต่างประเทศนโยบายต่างประเทศของทั้งสองคนนะครับโดยเฉพาะประเด็นอิสราเอลกับเรื่องของการค้า
อืม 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 ใช่เพราะว่าไบเดนเนี่ยแต่สมัยก่อนและ เกิด 4-50 ปีก่อนเนี่ยสนับสนุน อิสราเอลมาตลอดจนถึงปัจจุบันจนโดน
ครับ ครับ
วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่ายังสนับสนุนอีกเหรอเพราะว่าเกิดการเสียชีวิตของพลเรือนมากมายแต่แฮร์ริสเนี่ยค่อนข้างจะกลางกว่าที่ว่าเน้นการสนับสนุนอิสราเอลให้มีสิทธิปกป้องตนเองแต่ก็แสดงความกังวลเกี่ยวกับชะตากรรมของชาวปาเลสไตน์ที่เสียชีวิตอย่างมากมายและจริงๆแล้วเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาแฮร์ริสเป็นเจ้าที่ระดับสูงคนแรกๆของรัฐบาลปัจจุบันที่เรียกร้องให้เกิดการหยุดยิงและมีรายงานว่าเธอได้ขอให้ไบเดนเนี่ยไปกดดันอิสราเอลให้ออกมาแก้ไขปัญหาเรื่องการเสียชีวิตของพลเรือนด้วยเพราะนั้นคือเราก็เห็นความแตกต่างพอสมควรนะฮะเรื่องการค้าเนี่ยทาง
ครับ ครับ
ไบเดนสมัยที่เป็นวุฒิสมาชิกเนี่ย มักจะสนับสนุนการทำพวกข้อตกลงเสรีการค้าต่างการค้าเสรีต่างๆตั้งแต่ NAFTA มาถึง USMCA คือสหรัฐเม็กซิโกแคนาดาแล้ว แต่ว่าในเรื่องของ TPP ที่ทางไบเดนทางทรัมป์เนี่ยถอนตัวสหรัฐออกมาเนี่ยไบเดนออกปากสนับสนุนแต่ไม่เคยผลักดันเลย ในส่วนของแฮร์ริสเนี่ยค้านครับค้านทั้ง NAFTA ค้านทั้ง
อืม
USMCA ค้าน TPP ด้วยเพราะบอกว่าเหตุผลเนี่ยนะไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการปกป้องสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งแม้กระทั่งแรงงานด้วย เพราะนั้นคือดีไม่พอเลยไม่เห็นด้วยครับ
ครับผม
อืม
ก็นะฮะถึงจะเป็นรองประธานาธิบดีในสมัยของประธานาธิบดีไบเดนแต่ว่าคามาลาแฮร์ริสนะฮะก็อาจจะมีนโยบายที่แตกต่างออกไปนะครับอย่างที่รายงานไปแล้วก็รับ
อืม อืม มีเนื้อหาเยอะกว่านี้ต้องไปอ่านต่ออืม
ใช่ไปอ่านต่อได้ที่เว็บไซต์ voathai.com นะครับ